เอาหันนี่กันจังสันละจังมาสาธุเด้อข้าก็ย่อมือน้อมพนมเสียงก็กระหม่อมขอด้านละขอพนมนอบอยู่พระไตรแก้วด้วยสามวายนี้ไปหมดถูกกรรมคุณแห่งพระไตรรัตน์ขอเด้อแม่ให้กำจัดโพยภัยเดียมบังกวมกังคุณพุทธธรรมโมตังสังโฆของโลกกับนั้นละกาทั้งหูแองตนไปสามเงาหมโพอีกกันหนึ่งรัตนะไตโกดอกโพใหญ่ใบนาขอน้อมในขอถวายวันทาละดึกถึงกระเดิงนะเทวบุตรทั้งหาพระเทวดาทั้งสี่จังสันละธรณีนาคนำแม่นางน้อยเมขลาท่านพระอินทร์ผู้พระเนาอยู่ฟ้าให้ดิ่งลำแลเห็นมือนี้ละมือนี้จิตจำเป็นสีก้าวเตือนเชิญออกข้าก็ย่อมือขึ้นไปยืนดงคงทีตั้งนั้นละตั้งสติเทียงมันพนมนิ้วใส่เสียนทุกสิ่งเพียงขอน้อมนบวันทาไหวดอกแม่ไหวถึงคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์บ่ผ่านกายขอไหวคุณตายายซุ้มเสือไปคือเดิมเดิมลวงดวงนั้นละดวงวิญญาณท่านนั้นในหันเจ้าเต่ามาคุณพระพุทธไทยสถิตอยู่หน้าพระธรรมอยู่ทางหลังคุณเด้อแม่คุณพระสงฆ์มาบังแวดระวังขัวสายทั้งหน้าลายเจ้าไปทางมวลรีบด่วน หน้าลายเจ้าไปทางมวลรีบด่วนพระอิศวรพรำพระบาดมน้องเก่าเตือนจิตจำเป็นจังเอินเชิญทันทยานหอขอดอกขอขอให้มาดูแลแก่กับผมคู่เขาปัญจสิงห์ก้อนเงาในสวรรค์สันสีสินดาปะโดนตีผู้ประสิทธิ์ประสาทในกันพรใดแต่สวรรค์นึกกันใดก็ให้ได้ดังนั้นกากันทันการให้ดอกพอให้สองยานลงมาสะดือไทยอยู่ทางนี้อยู่เวทีขอไหวละบอนหาออนแอวเสียงนี้ให้ใส่วีแววแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ห้าถึงหนึ่งสองออกเป็นแสงลูกมองเดี๋ยวสองมองหรือไทยให้เสียงใส่คนลือทั่วแดนดังก้องไปเสียงห้องเสียงเห่าไปสาวก่อนย้อนใส่แค่นี้จะไก่บาดเราจังหวะเข้าใส่กันสาธุเด้อท่านพระอินทร์อยู่สันเป็นใหญ่ในสวรรค์เวทดอกพอเวสสุวรรณเมืองอยากกูนักเนาในนำให้มาตามมากำกับผมลำเหลียวส่องบอนนี่สิลำสีลองกับคนห้องโหนำวาดจังสีก็ให้ก้องอีกซ้ำลำมวนชวนฟังให้ดอกก็ให้เสียงดังดีดดึกละเขตใดหรือตึงวันนี้ถึงข้าวสู่ไปสงครามฝีปากยานันละยากระดักกระเรียงได้ให้ใจกาเก่งหานคุณอาจารย์คู่เขาสอนเฮาแต่ก่อไก่ยาได้ไก่จากกังยำลำลองสองเดียวลำพักเดียวประชันแข่งแย่งยกตั้งเด้อแม่ตั้งแต่กกถึงปลายกุสุไลบ่ลืมใดจังสันแล้วสมองไว้ปานนำกันไหลตามตกแกงขอให้แข็งขึ้นนาปัญญากาเลียนไหลปัญญากาเลียนไหล